จะเป็นบ้านรถแต่งซิ่ง มาตรฐานดีไว้ใจได้ซ่อมง่ายดูแลถูก รถโตโยต้ายอดนิยมขวัญใจมหาชนชาวไทย แหมจริงๆอะให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จช่วยกล้วยด้วย <laughs> นะ โอ้ยรถมันสภาพดีจริงๆนะครับ สภาพเรียบร้อยสวยงามมากเลยนะ อ่ากลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับ กับรถดีๆ มีมาเรื่อยๆครับ ในการที่จะแนะนำนำเสนอบอกต่อข่าวสารในวงการรถยนต์และรถมือสองสภาพดีๆนะครับ ให้ท่านที่กำลังมองหารถอยู่เนี่ย ได้เจอรถที่ถูกใจได้เร็วขึ้นนะครับผม อ้าววันนี้ <coughs> อ้อก่อนจะไป เนื้อหากันเรามา กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับช่องทางของเราเอาไว้ด้วยนะครับ รถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำทุกวันแน่นอนนะครับ และกับรถที่ท่านได้เห็นในวันนี้นะครับ กับสภาพที่เรียกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับ ดูดิครับ แบบรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับ สะอาดดูดีเรียบร้อยมากเลยนะครับ เรียบร้อยมากๆนะ จะหารถสภาพดีๆสักคันนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับ ราคาก็แต่ละคันนี่ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าแม่มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ซื้อไม่หมดนะครับ มันมีแต่รถดีๆออกมาจริงๆนะเนี่ยคันนี้เนี่ยนะรอบคันเลยก็ดูว่าเรียบร้อยสะอาดรถนี่หลักๆเบสิกเราก็ต้องดูที่มันเรียบร้อยสะอาดมันเริ่มมาจากถูกใจก่อนแล้วครับนะฮะเรียบร้อยสะอาด <coughs> แล้วเราก็มาดูเรื่องสีภายนอก ดูตะเข็บรถเปิดฝากระโปรงดูซิโครงรถมียับมีบู้ไหมป้ายเพลทที่ติดรถเนี่ยมันมีหักมีงอไหมถ้ามีแสดงว่าเคยบึ้มมานะอ่ะลองเปิดประตูหน้าประตูหลังดูดิครับ ดูเสา A เสา B เสา C ก็คานรถนั่นแหละอ่ามีรอยอะไรแปลกๆ